สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะแนะนำหากพี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่บริการรวดเร็ว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ปลอดภัยมั่นคงนะคะ นู๋เล็กขอการันตีเป็นแอด วี ไอ พี บิต เจ็ดแปดเก้า ไว้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่แจ้งว่านู๋เล็กเป็นผู้แนะนำมา ก็รับเครดิตฟรีไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เป็นคู่ของลีดยูไนเต็ดนะคะปะทะเบิร์นลี่ค่ะ แข่งเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่ลีดยูไนเต็ดนะคะ ต่อราคาบอลครึ่งควบลูกค่ะ ดูกันต่อจากสถิติของทั้งสองทีมในการพบกันเลยนะคะ ลีดยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเบิร์นลี่นะคะ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองนะคะ เสมอด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนเบิร์นลี่นะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ และเสมอในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสองค่ะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ ลีดยูไนเต็ดจะอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะคะ แข่งมา สิบสี่ นัดค่ะ ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ เจ็ด นะคะ มีเก็บอยู่ สิบเจ็ด แต้มค่ะ ส่วนเบิร์นลี่นะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบหก นะคะ แข่งมา สิบสาม นัดนะคะ ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ หก นะคะ มีเก็บอยู่ สิบสาม แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้กันเลยนะคะ ลีดยูไนเต็ดนะคะ โดยกุนซือมาเซโลนะคะ เพิ่งจะบุกพ่ายยับให้กับแมนยูไป สอง ประตูต่อหกนะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สำหรับสภาพทีมในวันนี้ก่อนลงสนามนะคะ จะไร้เงาเลียมคูเปอร์นะคะ ปราการหลังตัวหลักที่เดี้ยงเข้ามาสมทบกับแกตาโนเบบาดี้นะคะ และโรบินคอกนะคะ ซึ่งเจ็บอยู่เดิมทั้งคู่นะคะ คาดว่าบีเอซ่านะคะ จะเตรียมวางหมากในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ โดยมีแพทริกแบมฟอร์ดนะคะ ยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้แคลวินฟิลิปนะคะ รับจ็อบกลางคอยรับปัดเป่าเกมลุกคู่แข่งตามระเบียบนะคะ ทางฝั่งของเบอร์ลี่นะคะ โดยกุนซือชอนไดนะคะ เพิ่งจะเปิดรังเชือดนิ่มวูฟไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ทำให้ สี่ เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครนะคะ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งนะคะ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะคะ เข้ามาเพิ่มเติมค่ะ นอกจากเสียแจ็คคอนะคะ กับโยฮันกุสมุสันนะคะ สองแดนกลางที่ยังต้องรอลุ้นความฟิตว่าจะกลับมาทันช่วยเพื่อนหรือไม่นะคะ คาดว่าใดนะคะ เตรียมจัดทัพในการลงเล่นนะคะ สี่สี่สอง นะคะ โดยมีแอลลี่นะคะ บรานกับคริปวูดนะคะ ขออภัยค่ะ คริสวูฟนะคะ ควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าตามสูตรนะคะ ก็เกมนี้นะคะมองว่าเกมเยือนเบิร์นลี่นะคะ น่าจะไม่แพ้กลับออกไปนะคะ เพราะจากฟอร์มสี่นัดท้ายในลีกนะคะ ยังไม่แพ้ใครนะคะ ชนะสองเสมอสองนะคะ แถมเป็นผลงานสุดแจ่มยันเจ้านะคะ เอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ บุกตบอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ และเชื่อนิ่มวูฟไปสองประตูต่อหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดต้องชื่นชมแท็กติกของกุนซือชอนไดนะคะ ที่เซตระบบเกมรับมาเป็นอย่างดีนะคะ และอาศัยจังหวะโต้กลับไม่เปลืองผลิตสกอร์ที่ต้องการนะคะ สอดคล้องกับเจ้าบ้านนะคะ ลีช่วงหลังนะคะ บ้าเลือดนะคะ เรียกว่าเดินหน้าลุยไม่คุยไม่เสียเวลานะคะ แต่ปัญหาคือเกมรับหลวมสุดๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ไม่แปลกที่จะเสียไปถึง สิบสาม ประตูนะคะ ตลอด สี่ เกมสุดท้าย ขออภัยค่ะ ตลอด สี่ เกมท้ายในลีกนะคะ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแล้วนะคะ ยังมั่นใจว่าอาคันตุกะนะคะ ยันเสมอแบบมีสกอร์แน่นอนนะคะ ก็ฟันธงไปทางเบิร์นลี่นะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ เสมอ สองสอง ค่ะ ต่อกันคู่ที่สองในค่ำคืนนี้นะคะ จะเป็นคู่ของลิเวอร์พูลนะคะ ปะทะเวสต์บรอมวิชนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่ลิเวอร์พูลนะคะ ต่อราคาบอลสองลูก เอ่อ สองลูกควบ เอ่อ ขออภัยค่ะ สองลูก ควบสองครึ่งนะคะ ดูกันต่อจากสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันเลยนะคะ สองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว สิบ นัดนะคะ ลิเวอร์พูลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ เสมอด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ค่ะ และแพ้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสามนะคะ ส่วนเวสต์บรอมวิชนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เสมอในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองค่ะ ต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะ ลิเวอร์พูลนะคะ จะอยู่อันดับที่หนึ่งค่ะ แข่งมา สิบสี่ นัดนะคะ ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะคะ มีเก็บอยู่ สามสิบเอ็ด แต้มค่ะ ส่วนเวสต์บรอมวิชนะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบเก้า ค่ะ แข่งมา สิบสี่ นัดนะคะ ชนะ หนึ่ง นะคะ เสมอ สี่ แพ้ เก้า นะคะ มีเก็บอยู่ เจ็ด แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนเกมในวันนี้นะคะ ลิเวอร์พูลนะคะ ทีมจ่าฝูง ฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมนะคะ ลงเล่นในลีกมาแล้ว สิบสี่ เกมนะคะ ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะคะ เกมล่าสุดโชว์ฟอร์มโหดนะคะ บุกไปถล่มคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ ประตูต่อเจ็ดนะคะ นัดนี้จะต้อง อามารับมือทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชนะคะ ทีมรองบ๊วยอันดับ สิบเก้า นะคะ เพิ่งจะเก็บชัยในลีกได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะคะ เสมอ สี่ แพ้ เก้า นะคะ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ ประตูต่อสาม นะคะ นัดนี้เจ้าบ้านนะคะ ไม่มีคอนสแตนตินนะคะ ซีมิคาร์ดนะคะ เวอร์กินฟานไดนะคะ ดีออโกนะคะ โซตานะคะ แล้วก็แชนดา ซาคาขออภัยค่ะ แชนดา ซาคิรีนะคะ เจมมิเนอร์นะคะ และ โจโกเมสนะคะ ที่บาดเจ็บทั้งหมดนะคะ ส่วนทีมเยือนนะคะ อย่างคอนเนอร์ ทาวเซนนะคะ ที่บาดเจ็บและแจ็ค ลิเวอร์เมอร์นะคะ ที่ติดโทษแบน ไม่ว่าจะเทียบกันมุมไหนนะคะ ทีมหงแดงก็เหนือกว่าทีมเยือนเยอะนะคะ ดูแล้วนัดนี้นะคะ ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านไล่ต้อนเอาชนะได้แบบขาดลอยนะคะ ก็ทีเด็ดวันนี้ก็เลยให้ไปทางลิเวอร์พูลนะคะ ผลสกอร์ที่คาดก็จะเป็น สี่ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในวันนี้ ถ้าผิดพลาดแต่ประการใดนะคะ หนูเล็กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากได้ทีเด็ดบอลแบบ วี ไอ พี นะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ แล้วหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังขออภัยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ